สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาโดยใช้ตัวหนอนนะคะ บนแป้นพิมพ์ สมมุติว่าเรา ลง Windows ใหม่แล้วทีนี้ เเราไม่สามารถเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้ วิธีการตั้งค่านะคะ ให้เราเอาเมาส์ไป คลิกตรงที่ภาษาด้านล่างค่ะ ที่เป็นคำว่าไทยนะคะ กดขึ้นมาแล้วจะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปที่การกำหนดลักษณะของภาษาค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างการตั้งค่าภาษาขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ เอ่อ เลือกวิธีการป้อนข้อมูลที่จะใช้เป็นค่าเริ่มต้นค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่ แป้นลัดภาษาสำหรับการป้อนค่าค่ะ เอ่อ ทีนี้นะคะ อันนี้มันกำหนดเป็น เอ่อ เป็นปุ่ม alternate ด้านซ้ายแล้วก็ shift กดพร้อมกันมันถึงจะเปลี่ยนภาษา แต่ว่าของเราจะเปลี่ยนเป็นตัวหนอน ให้เรามาที่เปลี่ยนแปลง แป้นพิมพ์ที่สลับภาษานะคะ แล้วก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้ขึ้น ให้เราเลือกที่ เอ่อ ตรงนี้นะคะ ช่องแรก สลับภาษาสำหรับการป้อนค่า ให้เราเลือกอันสุดท้ายค่ะ ตัวกำกับเสียงเกรฟนะคะ แล้วก็กดตกลง นะ กดตกลงเสร็จแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ทีนี้ให้เรากดไปที่นำไปใช้ค่ะ นำไปใช้เสร็จแล้วกดตกลงค่ะ อ่า ทีนี้เรามาทดลองนะคะว่าเรา เอ่อ เวลาที่กดตัวหนอนตรงนี้ภาษาจะเปลี่ยนไหมนะคะ ตอนนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่ อ่า เราจะกดไป ครั้งหนึ่ง อ่า นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ สำหรับการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาด้วย ตัวหนอนบนแป้นพิมพ์นะคะ ก็มีเท่านี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ